เสียงอื่นพี่น้องเสียงควักอู้เอ้าคุณคือสิพอของดีวะพี่น้องคือสิพอของดีอาเกย
คิดว่าฉันเจออะไร
อาเกยอู้
มาเลย
โอ้เห็ดปวกครับพี่น้องนี่
อุ่นหุ่น นานพุ่น
นี่
พุ่นนะจ๊ะ
พูดแม่นหมดไปพูน
อยู่ใกล้แห้งใกล้กันแห้งแล้วจะอาจจะบ่ได้หลายให้เบิ่งหมดมางัดกันเลยจ้ะพี่น้องงามมาก
แม่น หลายบ่ได้พี่น้อง เจ็ดดอก
สิบดอก
เจ็ดดอกเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อพาพี่น้องมาเขาโคกเขาปลาคือเก่าละค่ะ มาเลาะเบิงเห็ดอ้าวมาเลยเบาเฮากับซักเลยจ้ะ
ไข่จูม สองจูมบางไงเลย
สวัสดี
นี่ตัวนี้กระเตะนี่อย่าง
ยามสายๆค่ะพี่น้อง
เอา
กระแตกิน
ลมสวัสดีครับ
มาพี่น้อง
ตามล่าหาเห็ดคือเก่า
มาหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะเห็ดไข่
เนียน
พี่น้องช่วงนี้
ตามมา
เบิ่งจ้ะอุ้ยตูมตูมตูมเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งเบาเฮาพออ้าวมันหมานจ้ะพี่น้องสองตูมแรกไปไปหลุนน้ำกันเลยจ้า
พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องออกบ่ออกเข้าป่าคือเก่าแต่เข้ามาเลยพอเลยครับเห็ดไข่ขาวอุ้ยเดี๋ยว
งามคักขนาดเลยจ้ะโอ้หมวก
เนาะ เอาอู้
ผู้สะท้อนแสงแดด
แดด แดดแห้งเอาอีกตุ้มหนึ่งครับ
โอ้ย
ต่อไปนี้ก็สิแดดแห้งแน่ครับพี่น้องบัดนี้เพราะว่าแดดหน้าหนาวนี่แดดแห้งแห้งเด้อพี่น้องกันเมื่อน้ำหมอกแล้วนี่ใกล้จะเข้าสู่สู่ฤดูหนาวแล้วไห้พ่อไปใช้อะตูมครับพี่น้อง
รู้ว่าสิเขาง่ายบ่เขาว่าฝนยังเพิ่นสิเสียงอยู่มันเห็ดไข่บ่
เนียนแล้วนี่
แมนอยู่นะ
ดิจุ่มหนึ่ง
แมนเด้อโอ้ยดอกไง
อู้นทางในจุ่มหนึ่ง
ข่อยบ่เห็น
กระดุมมันนี่ยะเลือดแต่ขาอ่ะโอ้ยขาบักใหญ่
ขาบอกไง
แม่งกินนี่ก็เกือบมาบ่ทัน
ตัวนี้ก็ โอ้
อ่าอีกแล้วพี่น้องคือสิแม่นคูเอออุ้ยน้ำกะไหล ต่างคนต่างพ้อครับ ถ้าสิลบมาใหม่ก็ย่านจำหม่องบ่ได้ บาดมาหลีอยู่จังไดนี่ดอกนี่ อุ้ย
ดอกยางไงพี่เจ้าค่ะโอ้โอ้
โอ้ยพี่บิ๊กพี่บิ๊ก อุ้ย ใหญ่แห้ง
ดอกเดียวปนอีน
โอ้โหเห็ดไข่อีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ไข่ขาว
โอ้ยแค่เขียวซูมลงข้างหลัง
เฮ้ย เห็ดบางพื้นที่ก็บ่มีเลยเด้อพี่น้อง บางป่านี่บ่มีเลย เห็ด เหลือแต่ใบไม้ <laughs> บางป่า
ก็ยังบ่ทันออก
เห็ดไข่เขียวครับ ออกบออกเขาป่าคือเก่าพี่น้อง จนกว่า บ่าวชีวิตจะได้ลงเกี่ยวเขานะครับ
เขียวจ้า
สีสวยแฮงพี่น้อง ตูมก่อนพอหยังเห็ดไข่เขียว มาพี่มาพี่ ตูม
ดอกใหญ่เพิงเลิง
ตัวเห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง ไป ดอกใหญ่เพิงเลืองเพิ่นว่า เพิงเลืองแปลงว่าหยังเนาะ <laughs> เฮ้ยอุ้ย
ทีละโอ้เอาออกบ่ได้
ใหญ่ๆเลย ตุ่มใหญ่ๆครับ
สีเขียว
ไข่เขียว
โอ้เขียวแห้งเนาะ
พอเป็นหมู่เลยครับบัดนี้เห็ดไข่เขียว เห็ดไข่เขียวเป็นหมู่เลยครับ
โอ้ยมัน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 
มีอยู่ประมาณห้าดอกแหละคือ ตามที่เห็น
อุ้ยบ่ได้บ้างแดด
อุ้ยหาผุนดอกหนึ่ง
กันนี่เด้ดอก
หก
จะบ่ทันเห็นน่ะ
บัว
เอามาบังแดดได้เด้อ เหลื่อมคักพี่น้อง
แดดแห้ง
แดดจ้าแห้ง โอ้ยแห้ง แห้งคือคักคือแหน่แท้
นี่ ดอกหนึ่ง ไปข้างหลังดอกงามงาม ดอกไง นี่ครับ
หวานเทิงเซิง สวยงามมาก มาแล้วจ้า อุ้ยมีอีก
มีอีกแล้วเนาะโอ้ย
โอ้
ว่ามีแค่นี้บ่มา
โอ้ยคือดวงดีแถมมาผอเป็นหมู่
ดอกบักใหญ่ ผมผอหมู่เลยนี่
นี่พี่น้อง นี่จ้าโอ้ยงามครับ ดอกใหญ่แฮง โอ้ยเกือบเหยียบเอา ปาดหมูนี่
อืมหกเจ็ดดอก
เกือบ สิบดอก
เจ็ดดอกเนาะ ทั้งผีสองดอกงูเดียวกันครับพี่น้อง
ขอเป็นหมูเลยจ้า
มาพอเป็นหมู่แล้ว
มัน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 
อุ้ยปลาเทศไข่ขาวพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งเด่นข้าวแป้งหลวงเขาว่า
แกงเสียบเลยจ้ะ
เมียน
เนี่ย
ดอกใหญ่ครับอู้ ตุ่มหนึ่ง เปิดใบใหม่เนี่ยเมื่อกี้นั่นละ เห็ดข้าวแป้งหลวงนี่สิเก็บอยู่พี่น้อง
ดอกไงดอกนะจ้ะ
ว่าดอกแข็งดอกหนา บ่คือเห็ดปวกหน่อยทั่วไป ถือว่ามาโศกมาหมานอีกแล้วครับพี่น้องได้ปนได้แกงคือเก่ามื้อนี้ ลุ้นกันแค่ว่าสิเต็มตาหรือบ่ แต่ว่าเมื่อวานเขาเกือบเต็มเนาะเกือบเต็มตา เมียนอุ้ยนั่นเห็ดกอ ตัวแดงก็มีนั่นพี่น้อง ตัวแดงงามๆเลย เห็ดกอแดงกระดอกงามงาม จุ่มได้นี่
อุ้ย หาสิมีหมูเนาะ งามปานนี่
พอเห็ดลายสนิทกับพี่น้อง
เห็ดกอคือกันแหละตัวนี้ออกสีส้ม
บุ้ย ค่ะ คนละสีเนาะ
ไข่เขียว
เราก็ยังขอเรื่อยๆอยู่พี่น้อง เห็ดไข่เขียวบ่
เดี๋ยวไม่เห็นจูบมัน
ฮะ
ยังไม่เห็นจูบมันอยู่เดี๋ยวก่อน
เนี่ย ไห้
เห็นอยู่แม่เดี๋ยวก่อน ต้องคอยมาเนี่ยใหม่
เอา เดี๋ยวมาแต่ทางใด
มันอยู่หล่อนั่นแหละ ยังไม่ทันเห็น
เดี๋ยวเห็นเห็ดย่างไปไกลบ่เห็นบัดนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยเหลียวเห็นหม่องหนึ่งมาหาหม่องหนึ่งแล้ว
โอ้ยข้างหน้าก็มี
เฮ้ยแต่ข่อยบ่ทันเห็น
ก็เราเห็ดข่อย
นั่นโอ้พี่พี่พี่มันบ้างต้นไม้นี่อยู่หลังต้นไม้นี่
เออนี่เออ
โอ้ยเอา
บ่ยังอ่ะ
มีอีกบ่
นี่ก็เห็นอยู่ข้างหน้าอยู่
เอาแล้วพี่น้องอันพ่อพ่อเป็นหมู่จังซี่วะไหน
โอ้ยมีแต่เห็ดขาวดอกนี้
นะอู้ยเห็ดข้าวแป้งไหม
แต่ว่าพอเห็ดไข่
อู้
ไม่ได้แถเป็นเห็ดขาว
นี่เห็ดข้าวแป้งไงครับพี่น้องพี่
แป้งหลวง
กินได้เด้อพี่น้อง
อุ้ยก็กินได้แล้วเนาะ
โอ
อุ้ย
้ยขา
ปานเห็ดไข่
เห็นเหรออุ้ยเอ้ยหมองเดียวเด้อพี่น้อง
ของจุ่มงาม
ไหนอุ้ย
อยู่อีกฝั่งหนึ่งของดอกวงหนึ่งใส่ขาดอกงามคักออกก็สิแค่นี้ร้อนฝนสิบออก
เห็นอีกบ่เอาเดี๋ยวหาต่อครับพี่น้องอุ้ยเห็ดไม่หยังล่ะคือดำแท้เออเป็นหมูเลยพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่เนี่ยดำปึ๊ดเลยเนาะ
เลยจ้ะ
เออแม่นเห็ดหยังเนาะเอออุ้ย
เห็ดผึ่งขมดงบ่
แม่นบ่โอ้ขมดงครับพี่น้องนี่
แม่นจ้ะทองขาว
ขมดง
ขาหมวกดอกงามค่ะ
เดี๋ยวเอามือออกก่อนเอาเก็บ
อืม
เป็นตะเสียบเนาะ
เป็ดตะแกง
เมียน
ต้มออกแล้วก็แกงใส่อันนี้ทั้งในขาขาวดีค่ะพี่น้อง
ทองขาว
บ้านว่าเห็ดผึ่งเขากำ
เนาะ
อืมโดนๆสิได้เก็บมันไปตะออกก็มาออกเนาะ
เมียนบ่พอมาง่ายเด้อพี่น้อง
ดำปื้อ
เอาเด็กหมู่หนึ่งครับ
แม่นแต่ก็ได้แกงใส่ขี้เหล็กอยู่
<laughs> อุ้ยเกือบเต็มตานั่นนั่นหมานไผหมานมันพี่น้องนี่เห็ดของเฮา หานเกือบเต็มตาละ เอาไปต่อ ตุ่มเห็ดไข่ ไข่ขาว
แม่จ้ะ
เสียงอื่นพี่น้องเสียงควักอู้เอ้าพุ่น คือสิพ่อของดีวะพี่น้อง คือสิพ่อของดี อาเกย
คิดว่าฉันเจออะไร
อาเก ย อู้
มาเลย
พ่อเห็ดปวกครับพี่น้อง
พุ่นพุ่น
นี่
น่านพุ่น
พี่
พุ่นนะจ๊ะ
พูนแม่นหมดไปพูน
อยู่ใกล้แห้งใกล้กันแห้งแล้วจะอาจสิบ่ได้หลายให้เบิ่งหมด
แม่น
มา งัดกันเลยจ้ะพี่น้อง
หลายบ่ได้พี่น้องเอ้า
บ่มีผู้ใดดอกเบิดโคกนี่มีอยู่สองคนนี่แหละ
แม่น
กุ้มหาเห็ดปวกอยู่นี่แหละ ก่อนสิไปอัน
ใช่
ก่อนสิได้เกี่ยวเขา
เออ โอ้ยน้อยๆบ่ต้องเอ้า
เก็บอยู่เบิดบ้านเบิดเมืองก็เก็บอยู่สองคนนี่แหละ
แม่น บางท่านบางคนเพิ่นบ่เชื่อเนาะ
แม่น
ก็บ่เชื่อบ่เป็นหยังครับสิได้เก็บอยู่สองคน
จ้า แม่น โอ้ยงาม จะได้เก็บผักให้ข่อยบ่ล่ะ
บ่
เอา เก็บบ่เก็บกัน งัดก่อนละ โอ้ยบังบ่
เนี่ย
เขามาเมื่อวานนี่พอดีเลยเดี๋ยวนี้แต่ว่าก็สิย่างบ่ถือเนาะ แข็งอู้ดินแข็งดินเริ่มแห้ง อุ้ย
สองอัน
มาเลยมาเลย ก็สิเลาะเฮ็ดปวกอ้อมแล้ววะ
เดี๋ยว ออกไปทางพุ่นก่อน
นี่พี่น้อง อืม โอ้จุงงาม
จุ่มในก่อน
ไปเด้อ อู้ขาคือสั่นบัดนี้
อืม
แข็ง
ออกแห้งเลยทีละ หัวดินแข็งยัง แงกยังแงกอยู่
เห็ดปวก แห้ง
นี่ดอกหนึ่ง
หืม นี่ก่อน
เกือบมาบ่ทัน บางดอก บ่ได้บ่ได้ แม่น
ของกินเนาะแล้วก็เพิ่นออกดินแห้งน้ำแน่ตัวก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด
แม่น
อู้นั่นเด้อตุ อุ้ย จะแม่น พี่เห็ดปวกไก่หน่อย
อืม อืมแตก
บ่แตก
เห็น
นะ แนมหยาแข็งได้พี่น้องคัน คันแม่นพอยามเว้นนี่
จูบมีบาน
แม่นคันเขาไฟสายของเพิ่น
จูบหนึ่ง
สะท้อนดี นี่จ้ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปเนี่ย บาวสุวิท
เห็ดกับแป้ง
เก็บเห็ดข้าวแป้ง
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
แต่ว่ามันเยอะมากเลยนะตรงนี้ พี่น้องมันเป็นหมองหมองมันเลยล่ะค่ะ ถ้าเบิ่งแห้งๆจักหน่อยนี่แห้งแต่สิหลาย
เออโอ้สุดเลย
โอ้ต้นนะ
หนึ่ง
พี่โอ้ยเดี๋ยวเป็นกรอบเอ้า
เออ
มุดเข้าไปเก็บรถไป อันนี้เห็ดของเฮาก็ได้เต็มกระตาแล้วเด้อ
หมานเสย <laughs>
<laughs> หมานเป็นหมานจ้ะ
เนียน
จ้าพี่น้องได้เวลากลับบ้านละค่ะ
หมานเต็มตาพอดีเลยมื้อนี้
กะ ได้เห็ดปวกหมู่หนึ่งกะมานอยู่ค่ะพี่น้อง
แม่น
กะถือว่าหมู่ สามว่าใหญ่บัวกะบ่ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง
กำลังพอดีเก็บ
กำลังพอดีเก็บกะว่าแต่สิใหญ่แห้งเนาะแต่ก็บ่ใหญ่ค่ะมีตุ้มมีบ้าแล้วก็ ดอกแหน่เพิ่นขึ้นบ่ได้ในใบใหม่
ถือว่ามาหมานแล้ว
เพราะว่าดินเพิ่นเริ่มแห้งค่ะเพิ่นก็
แต่ก็ห้อยเพิ่นเอาไปหลายหม่องอยู่
ห้อยเพิ่นเอาหมู่ใหญ่ๆพี่น้อง เห็ดก็ยังออกเรื่อยๆอยู่เด้อค่ะเห็ดปวกเนาะ
แม่น
ก็ถือว่ายังบ่ทันหมดจ้ะเฮาก็หมานมาเรื่อยๆจนฮอดมื้อนี้แล้วจ้ะพี่น้อง ได้เห็ดไข่แหน่เห็ดปวกแหน่เนาะ ก็ลุ้นกันทุกมื้อละค่ะว่าสิได้เก็บไปฮอดมื้อใดเนาะ ลุ้นว่าเพิ่นสิออกต่อหรือว่าสิได้เก็บเห็ดอื่นเห็ดรวมเห็ดหยังแหน่บ่เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกนิกากระบ่าวสุวิทย์เด้อจ้ะมื้อนี้เฮาก็ยังหมานเต็มตาคือเก่ามีโศกมีลาภอยู่คือเก่าเนาะแต่ว่ากะสิเป็นเห็ดรวมเนาะมื้อนี้
แม่น
มีเห็ด
เห็ดผึ่งก็ได้
แม่นจ้ะเห็ดเผิ่งก็ได้เห็ดเห็ดไข่ตุ้มๆก็ได้ได้แน่เนาะจ้ะ
ไข่ เห็ดแดงเห็ดขาว
เห็ดแดงเห็ดขาวส่วนมากเห็ดไข่เขียวเนาะ
แม่นเห็ดไข่เขียว
จ้ะ ลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์สาวกนิกากระบ่าวสุวิทย์ขอบพระคุณหลายๆค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้เสมอมาเนาะ ลาพี่น้องไปละจ้า มื้ออื่น
กันใหม่
สิหมานบอกกันรอลุ้นกันอีกจ้าสำหรับมื้อนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ